ตั้งกล้องรอหมดแล้วนะ รอเธอพูดอย่างเดียวเนี่ย
เฮียขยี้หนูเกื้อเลย
ไม่พูดสักที
จับแนบแน่น
อ่ะ story หมดไปสองรอบแล้ว
โอ้ย หนังสั้นหนึ่งอันแล้วนะ เอายัง
ศีลเสมอไปอยู่เหนือไป มานี่สิ
เกื้อปลุกปั้มเฮียเลย
พอแล้ว
โอเค cut
ปิดกล้อง ปิดกล้อง
cut ครับ
ปิดกล้อง
ปิด ปิด ปิด
ตี
ปิดประตู
ปิด ปิดกองครับ
ปิด โอเค เอาปิดกล้องแล้ว ไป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  ปิดกล้องแล้วเอ้ย วู้ เฮ้ยวู้วู้ เอ
ทุกคนดีใจมาก
เอปิดกล้อง เอ ปิดกล้องแล้ว ปิดกล้องแล้วครับ บ๊ายบาย
เดี๋ยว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 
ปิดกล้องจูบต่อจูบต่อจูบต่อ
จูบกันมามันมาก
โอ้โหจูบต่ออีกแล้วครับ โอ้โห
จูบต่อยังไม่คัดเลย รออยู่อ่ะนี่ เย้